ตอนนี้ภูโตอยู่ที่ไหนครับ
ไอคอนสยามครับ ก็กำลังจะซื้อรถสามชิ้นไปไปแข่งที่ละไปเล่นที่รางอื่นกันครับ
โอเคครับ
โอ้ย โอ้ย
เอาคันไหนดี
โอ้ย รถตำรวจ
เอาสามคันนี้เลยใช่ไหมไหนโชว์หน่อย โอ้โห แกะของเล่นของเล่นใหม่
อืม เอืออืม อืม
ไหนโชว์หน่อย โอ้เปิดฝากระโปรงรถได้ด้วย โอเค อ่ะแกะอันต่อไปดูสิ โอ้โห อื้อหือ นะไหนไหนไหนถ่ายรูปหน่อย โชว์ของหน่อย ที่ โอเค อ่ะอันต่อไป อือหือ อ่ะมา ไหน อ่ะ วันทู ที่ โอเคงั้นเราไปเล่นกันเลย เอาไหนโชว์โชว์หน่อย โอเค ไป วางเลย
วางเลย
เนี่ย วางตรงนี้ วางบนราง รางสูงมาก พร้อมแล้ว ไป
ยังยัง ยังยัง
ว้าว เร็ว โอ้โห เร็วมาก โอเค โอ้โห คันกลางถึงก่อน แล้วค่อยมาเป็น
รางนี้รางนี้ชนะ
คันนี้
รางนี้ชนะ
อ่าใช่ คันนี้ชนะเลิศ
แสดงว่าละ แสดงว่า
แล้วก็คันนี้คันที่สอง แล้วคันนี้ได้ที่สาม
แสดงว่ารางนี้อะดีที่สุด รางนี้เร็วสุด
จริงเปล่า
ใช่
มาแล้ว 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 ปึ้ง มา คันนี้ได้ที่หนึ่ง
นี่นะ
คันนี้ได้ที่สอง
คันนี้ได้ที่สาม
คันนี้ได้ที่สาม
มันตั้งสุดตัวน่ะตัวตัวต้องต้องต้องยกขา
โอเค
ทำไง
ฮะ
มันตั้งสุด ไว้
รถ โอเค อ่ะ โอเค บ๊ายบายก่อน
พร้อมรถมาจอเร็ตครับ
โอเค
ตกหนึ่งคัน ตกหนึ่งคันอีกแล้ว
รางยาวมาก
รางยาวแต่ว่าตกหนึ่งคัน
<laughs> อ่า เราแข่งรถกันนะ รถตำรวจหมดเลย โอเค พร้อมยังครับคุณโต เอาแล้วนะ ไป <laughs>